ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึง หก ช่วงวัยชีวิตนั่นเอง วัยที่หนึ่งนะคะก็คือวัยทารก เด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดนะคะจนถึง สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปี เป็นช่วงที่มีอัตราการเติบโต เติบโตสูงที่สุดในทุกช่วงวัยของชีวิต เด็กทารกนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะ สอง วัยก่อนเรียน ช่วงอายุนะระหว่าง สามถึงหก ปีที่เด็กกำลังเจริญเติบโตและพัฒนาการส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการปรับตัวนะคะให้คุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมและการเรียนเป็นช่วงที่เด็กมีพัฒนาการทางด้านภาษานั่นเอง จบ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนรินทร์โชติสันเทียเลขที่ ยี่สิบแปด จะมาพูดถึงเรื่องวัยเรียน วัยเรียนเป็นช่วงอายุที่มี หกถึงสิบสอง ปี หรือช่วงชั้นประถมศึกษา เป็นช่วงที่เด็กมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาหลายด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา
วัยรุ่น เป็นช่วงเวลาที่บุคคลกำลังเข้าสู่ภาวะความเป็นผู้ใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งร่างกาย สติปัญญา และจิตใจ
วัยผู้ใหญ่ วัยที่มีอายุ ยี่สิบสอง ปีถึง หกสิบ ปี วัยที่มีการควบคุมทางด้านอารมณ์ได้ดีขึ้นจากช่วงวัยรุ่น
สูงอายุ วัยตั้งแต่ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป เป็นวัยที่เซลล์และอวัยวะต่าง ๆ ของร่างกายเสื่อมลง ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายและสมองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมลง
คนที่ดูคลิปจนจบนะคะแต่ก็ไม่ว่ากินอะไรก็ไม่แหบกันที่ค่ะ